ลูกปืนปลายก้านใหม่เปลี่ยนแคมใหม่ ทำหลังวาล์วใหม่อะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรฟิตใหม่นะครับตอนนี้บักแหลมของเรานะครับได้ใส่แคมเป็นแคมเฮงสุพรรณครับทุกคน เยเดอร์ โอ้โห โอ้โห อ้าวเฮียเอ้ยเฮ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 ้ย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับวันนี้ช่องช้างซิ่งอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับบักตอรอของเราเองเราไม่มั่นใจนะว่าเราถ่ายคลิปบักตอรอเราไปหลายคลิปยังแต่ว่าก็คือตอนเนี้ย ตอรอของเราอ่ะนะครับทุกคนเราได้ทำการฟิตฟิตใหม่นะครับเพราะว่าอันเดิมอ่ะลูกมันหลวมมากแล้วเราก็เลยได้ทำการฟิตใหม่แล้วก็เปลี่ยนแบบพวกลูกปืนปลายก้านใหม่เปลี่ยนแคมใหม่ ทำหลังวาล์วใหม่อะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรฟิตใหม่นะครับก็เลยวันนี้ว่าจะเอาไป รันอิน สักหน่อย ตอนนี้บักแหลมของเรานะครับได้ใส่แคมเป็นแคมเฮงสุพรรณครับทุกคนแคมของช่างเฮงสุพรรณนะเป็น คันนี้เป็นสเปคห้าสามสี่วาล์วแคมของช่างเฮงนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาไปขี่ เล่น รันอิน สักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะจะเก็บ เอ เอฟ หน่อยว่าน้ำมันมันหนาบางไหมอะไรยังไงไหมเพราะว่าเราเปลี่ยนแคมใหม่ไป มันยังไม่ได้ลองยังไม่เคยได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน สำหรับบักแหลมของเรา บิดบิดเล่นด้วยสักหน่อยโหแต่ก่อนผมใส่เป็นท่อ แป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งนะคนตอนนี้มันเป็นท่อ ท่อเปิดแล้วเสียงมันก็จะเล้าๆนิดหน่อยนะเฮ้ยแต่ยางอ่อนนิดนึงว่ะ ไม่เป็นไร คันนี้นะครับเป็น ห้าสามชักเดิมรอบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะอันนี้เราจูนไว้ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันรอบนะครับ เดี๋ยวต้องดูหน่อยว่ามันจะบิดเป็นไงวะแคมตัวใหม่เนี่ย รันอินนะเนี่ยรันอิน เดี๋ยวดูว่าวาล์วเกี่ยวเฉียวชนไหมร้องไหมอะไรยังไงนะครับ เพราะมันต้องได้เก็บอยู่แล้ว <coughs> ต้องได้รื้อเช็คอยู่แล้วรันอินเสร็จ แต่ดูน้ำมันด้วยว่าพอดีหรือเปล่า เกียร์ไหนนะอันนี้น่าจะผิดเกียร์เออ <laughs> เดี๋ยวลองบิดดูหน่อยยกล้อได้ปะ <laughs> ไม่มีอาการว่ะเฮ้ย นิ่งๆดีปกติดี เอาเปล่าหนุ่มเอาเปล่าหนุ่มเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเราลองบิดดูดิ แต่น้ำมันหัวหนานิดนึงว่ะ ช่วงหัวคันเร่งหนานิดหน่อย รถแบบอย่างกังอ่ะเฟรมไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรทุกคน เอาแบบคร่าวๆก่อนเว้ยเราถึงเราจะได้กลับไปประกอบทีเดียวนะ ก็ดูดูสภาพมาแล้วกันทุกคน คือรถแบบก่ำมากอ่ะ โห แต่เสียงท่อใบนี้ลั่นจัดอ่ะทุกคนท่อเจมไปเนี่ยเออที่อยากได้ท่อสเปคเนี้ยก็ติดต่อไปได้นะทุกคนท่อลั่นๆแบบเนี้ยติดต่อไปได้เลยที่เพจเจมเลสซิ่งนะ ลั่นจัด เยเดอร์ โอ้โห โอ้โห มาว่ะเฮียยางอ่อนๆก็มาว่ะ บิดดีเหมือนเดิมว่ะทุกคน เฮ้ย มาเข้าถ่ายทุกคนแคมตัวเนี้ย ไม่น่าจะเกี่ยวเฉียวชนหรอกอาการไม่มีเลยคือแบบ นิ่งปกติเลย เดี๋ยวนะครับพี่ เดี๋ยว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 เราเปิด เอ เอฟ มาเก็บก่อนทุกคน ไป อ่ะ เกียร์ไหนวะเนี่ย พี่เกียร์ไหนวะเนี่ย เกียร์จะลอยอย่างเดียวจริงว่ะ รู้สึกแบบว่ารถมีพลังกว่าเดิมมากเลยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นลูกมันหลวมมากเลยนะคือที่เอาเราคือที่เราเอาไปขี่ทริปขี่อะไรอ่ะบ่อยๆอ่ะทุกคนคือลูกลูก ลูกรถเรามันหลวมมากเลยนะทุกคน ไหนดู ลากไว้มันตัดดิ อ๋อ รู้สึกมันว่ะทุกคนขี่คันนี้ทีไรมันตลอดเลยมันจัดเลยอันนี้คือรันอินเหรอเนี่ยกูก็บิดเอาบิดเอาแต่มันไม่น่าเป็นไรนะทุกคนแค่บิดแบบว่าเกียร์สองเกียร์เราไม่ได้ไปแช่เกียร์สี่ยาวๆนะไม่น่าเป็นไร ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยอยาก สอบถามคันไหนอะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับทุกคนส่วนใครที่รอชมคลิปบักมืดนะก็ รอต่อไปก่อนอีกสักหน่อยนะเพราะว่าบักมืดของเราอ่ะเกียร์มันรูดนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเกียร์ไหนมันไม่ใช่เกียร์รูดหรอกเกียร์มันแตกเว้ยไม่รู้ว่าเกียร์ไหนมันแตกเราต้องเราต้องแกะดู นะ โอ้ บิดปุ๊บดิป้าน ลอยอ่ะ บิดนี่ป้างลอยป้างลอยอ่ะครับนอน ก็ตอนนี้นะทุกคนที่ทุกคนเห็นแบบว่าผมส่วนมากผมขี่ตะลีดขี่ตะลีดเนี่ยเพราะว่ารถในบ้านอ่ะ มอดเกือบหมดเลยนะทุกคนอย่างเช่นคันนี้เราก็รื้อมาฟิตใหม่ใช่ไหมไออีดีม อีดีมหนูดำอ่ะอีดีมเขียวแล้วอ่ะก็ แคมขาดนะครับทุกคนเนี่ยแคมแตก ส่วนไอ ส่วนบักมืดของเรานะก็ เกียร์รูดนะทุกคนไม่ใช่เกียร์รูดหรอกเกียร์มันแตกเว้ยก็ไม่รู้ว่าเกียร์ไหนแตกเราต้องรื้อมาเช็คดูอีกทีว่าเกียร์ไหนมันแตก เดี๋ยวเราหาทางตรงๆใส่สักสามเกียร์ก่อนเข้าบ้านดีกว่านะเพราะไม่รู้ว่า จะได้ดู โอ้โห ตอนนี้ที่ผมเปิดดูเอฟอะทุกคนน้ำมันยังหนานะยังติดหนานะ สามารถแบบว่าให้มัน บิดได้เนียนๆกว่านี้อีกเยอะเลย อัดหน้าจอก่อน หนานะหนาหนา อ้าวเฮียเอ้ยเฮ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 ้ย เฮียมอด เฮียมอดว่ะ วาวหรือเปล่าวะ เฮียเอ้ยดีเลยนะ ผมว่าน่าจะวาวชนว่ะทุกคน เรียบร้อย อาการนี้นะทุกคนน่าจะวาวคดนะครับเงี้ยแกะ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 เนี่ย เฮียเอ้ยว่าจะดู เอ เอฟ ไอสัตว์ บิดให้มันแบบว่าโหลดหนักๆเลยทุกคนเป็นไงล่ะเรียบร้อยดีครับ ไปแล้วนะครับน่าจะวาวคดนะครับทุกคนเออ ไม่รู้ว่าตำท่าไหนแต่ว่าน่าจะคดแหละเนี่ยอาการเนี้ย ลองถีบไปเลย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยดีวาวคดเรียบร้อย เดี๋ยวเราขอซ่อมไปทีละคันก่อนแล้วกัน <laughs> เออ ซ่อมทุกคันนะทุกคนเออ บายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเฮียโคตรเรียบร้อย